ได้ลูกฉันทะมาสอบได้ที่หนึ่งของรุ่นเลยนะเข่งไหมลูกฉันน่ะปีหน้านะก็จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเเดินไปไหนมาไหนนะก็มีแต่คนนับหน้าถือตาสวัสดีครับวันหยุดนะก็ไม่เคยหยุดทํางานเลยทําไม่กี่ปีนะก็ได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าคนในคนละยังไงเกือบมันอะไปไกลกว่าที่เราคิดไปเยอะเสร็จนี้หน่อยดิ เฮ้ยใครๆก็ว่าทำกันเนี่ยผมซื้อเสื้อผ้ามาให้ใส่มันขึ้นด้านใหม่นะครับออ เนี jsem, ่ยพ่อเดี๋ยวถ้าเราย้ายไปบ้านใหม่กันนะมีที่ให้พ่อปลูกทุเรียนด้วยนะบ้านกว้างเลยแหละจริงๆแล้วว่าเข้าของอะไรเราก็ไม่เคยอยากได้ก็แค่อยากเห็นเขามีครอบครัวที่อบอุ่นมึงยังมีความเป็นครูอยู่ไหมอ่ะไม่เบียดเบียนใคร แม่ก็ภูมิใจแล้ว